มาเล่าเรื่องเพื่อนๆของแฟนที่ภูเก็ต เราไปด้วย กินไปด้วย เด็ดใบมะกรูดไปด้วย จะเอาใส่ทอดแมลงนี่ มันเป็นหนามนี่ ถ้าถ้าไม่ตัดไม่แตกนะคะ ใบมะกรูดนะ คือเพื่อนเขาอยู่ภูเก็ตกันเนาะ แล้วก็เป็นคนรวยนะ อยู่ออสเตรเลียนี่แหละ แต่เขาเกษียณไง เขาชอบเมืองไทยทะเลเมืองไทยไง เขาก็เลยไปอยู่เมืองไทย แล้วเพื่อนคนที่งานวันเกิดปีนี้เจ็ดสิบปีเขา ทางนี้ก็เขาก็เลยรวมตัวกัน ประมาณเดือนกรกฎาก็เลยรวมตัวกันจัดงานวันเกิดให้เขาไง อ่าเขาก็แรกๆเราไปห้าปีที่แล้วเนาะเขาก็บอกฉันฉันจะตายแล้วฉันจะใช้เงิน ใช้เงินอย่างเดียวเขาก็ขายที่ขายอะไรเงี้ยขายที่ ขายที่มาเขาก็ใช้ใช้ไงเขาคิดว่าเขาจะตายไง แต่ทุกวันนี้ยังไม่ตาย เขาเขาไปทำธุรกิจอะไรนะเขาก็โดนโดนคนไทยอ่ะโกง เพราะว่าคนไทยอ่ะเขาเขาให้คนไทยอ่าอันนี้ให้ไง ให้คนไทยอ่ะจดทะเบียนอะไรให้เขาไง คนไทยก็ได้ไปหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฝรั่งได้สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ที่เป็นถือหุ้นน่ะนะ แล้วก็คนไทยก็ว่าเขาไม่รู้ภาษาไทยไง คนไทยก็โกงเขาเงี้ย เอาธุรกิจเขาไปอะไรเงี้ย อ่ะเขาก็ไปเปิดสปา ไปเปิดนวดอะไร ไปเปิดโรงแรมเงี้ย คนไทยหัวหมอไง ที่ที่เขาให้ใช้ชื่อเป็นเป็นชื่อธุรกิจมันก็เป็นของคนไทยใช่ไหมล่ะ มันต้องเป็นของคนไทยแหละฝรั่งฝรั่งถือหุ้นได้ ประมาณนี้แหละสามสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรนี้แหละ แล้วเราเห็นเขาไม่รู้ภาษาไทยไง เขาก็ทำเอกสารขึ้นมาแล้วให้เขาเซ็นอย่างเงี้ย เขาก็เซ็นเขานึกว่าเป็นเป็นเอกสารเสียภาษีหรือเสียอะไรเนาะ เพราะเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกไงแล้วทีนี้ ก็กลายเป็นยึดธุรกิจของเขาไปซะงั้นน่ะ เพื่อนมาแป๊บหนึ่งนะ ต่อ ก็เอาธุรกิจของเขาไปใช่ไหม เอาธุรกิจของเขาไปแล้วทีนี้ เขาก็ไปหาเปิดทำนั่นทำนี่ใหม่ ก็โดนโดนคนไทยเขาเนี่ยเขาอยากเขาชอบอยู่เมืองไทยไงเขาอยู่ไอ้ภูเก็ตน่ะ ทะเลภูเก็ตมันสวยเนาะเขาก็หอบเงินไปลงทุนไปทำนั่นทำนี่ก็โดนโกงทีนี้ แกก็เลยแกแกมีมีอ่ะอันนั้นของแกนะคอนโด ตึกนั้นแกของแกคนเดียวนะ อ่า เพื่อนเวลาเพื่อนไปเพื่อนก็จะไปพัก แล้วก็เสียเงินให้แกบ้างอย่าง อย่างเงี้ยนะ เราเราก็เคยไปกินกินไปดื่มที่นั่นแต่ว่าไม่ไม่ได้พัก เพราะว่าแฟนเราก็ก็เช่าเอ่อก็เช่าบ้านบ้านอยู่ ปีละแสน จ่ายไปเพราะว่ามันนอนโรงแรมแล้วตอนเที่ยงเนี่ยเขามาเขามาเคาะประตูทำความสะอาดไงมันมันมันก็เสียเวลานอนแฟนแฟนก็เลยเช่าไว้เป็นปีเลย ปีละแปดพันกว่ามัน เดือนละแปดพันกว่า ปีหนึ่งก็แสนนั่นแหละ ทีนี้ทีนี้ก็ ก็เลยจะพากันไปนะทีเนี้ยพากันไปแล้วแล้วเพื่อนสนิทแฟนน่ะ เพื่อนสนิทแฟนก็เลยบอกว่าอยากไปเที่ยวบ้านเราก็เลย เออโอเค อยาก ก็จะพาไปก็เลยบอกว่า บ้านฉันถูกถูกเอง มีบังกะโล เช่าบังกะโล ตอนนี้มันน่าจะบังกะโล วันวันละสามร้อยเนาะคืนละสามร้อยมีแต่คนอยากไป <laughs> แต่ว่าเราไม่มีฤกษ์แต่งไง ฤกษ์แต่งไม่มีฤกษ์แต่ง เอาฤกษ์สะดวก มาแต่งที่นี่เอาฤกษ์สะดวกเอา เพื่อนเขาก็อยากไป ก็เลยบอกว่าทุรกันดารบ้านเราก็ไม่ทุรกันดารหรอก บ้านเรามี มีมีอันนั้นแล้วก็ไม่ทุรกันดารหรอกมีบังกะโลนอน ก็บังบังกะโล short time เพื่อนเขาก็เลยรวมตัวกันไป พอดีเพื่อนสนิทก็ เราชวนเขาตั้งนานนะเขาก็อยากไปตอนนั้น ตอนนั้นมีแฟนอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เลิกกันแล้วเรา เรามองดูแล้วแบบ ผู้หญิงอ่ะเขาไม่อยากมี ไม่อยากมีลูกไง แต่ว่าผู้ชายดูผู้ชายแล้ว เวลาเขามองลูกเราอ่ะ เหมือนเขาเหมือนเขาอยากมีลูกไง แต่ว่าผู้หญิงไม่มีเขาก็ตามใจไง แต่พอพอเนี่ย มาคำพูดเพียงไม่กี่คำเองก็เลยเลิกผู้ฝรั่งผู้หญิงฝรั่ง เวลาเขาเลิกกันเขาเขาก็จะหอบเสื้อผ้าหนีเลยนะ <laughs> เป็นเหตุผลหนึ่งที่แฟนเราไม่ให้ไม่ให้ขับรถ ถ้าขับรถเป็นคือคือเก่งนะเป็นเป็นผู้หญิงเก่งนะ แล้วเขากลัวเราอะขับรถทิ้งเขาหนีเขา เพราะว่าแฟนแต่ละคนอ่ะ มีแต่แบบ ไปมีงานทำอย่างเงี้ยไม่ง้อผู้ชาย ไม่ง้อเรื่องเงินอะไรเนาะเพราะว่าฝรั่งเขาก็หากระเป๋าใครกระเป๋ามันอยู่แล้วเนาะทีนี้แฟนก็เลยไม่ให้เราอะทำทำงาน แต่เขาก็อายเพื่อนอยู่ ตอนที่ไม่ทำ YouTube ก็ ไม่ทำอันนี้เขาก็ไปหางานทำ <laughs> เราก็เรียกว่าไปหางานทำก็กลับเมืองไทยดีกว่า เพราะเมืองไทยอ่ะไปเปิดร้านขายส้มตำยังจะสบายกว่าอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ ยังไม่อะไรเลย คุณก็ต้องมีใบเสียภาษีแล้วอะ ก็เลย ไม่อะ กลับไปอยู่เมืองไทยดีกว่า แฟนเขาก็ให้เหตุผลว่าเขากลับเมืองไทยไม่ได้ เพราะว่าเมืองไทยไม่รู้จะไปทำอะไร แล้วอยู่นี่เขาเป็น carpenter เป็นช่างทำบ้านไง มันก็ทำได้ทำทำบ้านได้ทั้งปีไง มันก็มี ทำจนแก่อะ แต่ถ้าเมืองไทยอะ ไม่รู้จะไปอยู่ ยังไงแล้วก็ คนไทยอะทำงานมีฝีมือแต่ว่า ไม่ค่อยตรงต่อเวลาอะ อะไรเงี้ยแฟนว่านะแฟนเคยแฟนเคยไปนี่ เพราะว่าเพื่อนเขาเปิดอ่า เปิดบริษัทรับรับเหมาก่อสร้างอะไรงี้อยู่แฟนมีหุ้นกับเขาอยู่ แฟนมีหุ้นกับเขา แฟนบอกว่าคนไทยอ่ะชอบมาสายแล้วอ้างนั่นอ้างนี่ <laughs> ก็เลยบอกว่าเออไม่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 ไปอยู่เมืองไทย ก็เลยก็เลยบอกว่าฉัน ไม่สามารถที่จะไปอยู่เมืองไทยได้หรอกนะเกษียณมันอาชีพนี้มันมันไม่เกษียณ อยู่แล้วนะ พวกช่างน้ำประปาช่างไฟพวก อันนี้ไง พวกช่างทำบ้านนะมันเกษียณไม่ได้ไง เห็นเขาแบบ เออ มีปัญหาอะไร น้ำไฟดับอะไรเงี้ยก็ต้องไปอย่างนี้ไง ก็เลย เราเลย แล้วดวงเราอ่ะ เป็นดวงที่ห่างไกลบ้านไง ก็เลยตัดสินใจว่า ในอนาคตก็จะอยู่ที่นี่แหละ แล้วแล้วลูกชายก็ไม่ได้ทำพาสปอร์ตพาสปอร์ตไทยให้ แฟนกลัว ทางทางตระกูลเราก็เป็นเป็นทหารนะ พ่อเขาก็เป็นทหารพรานนุ่น น่าจะรุ่นแรกหรือเปล่า พ่อเป็นทหารพรานนุ่น พี่ชายก็เป็นทหารเกณฑ์ทหารทหารบกนี่แหละ ก็เลย แฟนเราก็เลยกลัว เลยไม่ทำอันนี้ให้ ไม่เอาสัญชาติไทยไม่ทำพาสปอร์ตไทย แล้วลูกเรา โตมา ไม่น่าจะอยู่ ออสเตรเลียแล้วว่า แฟนก็ไปทำนู่นนะไปทำ ไปทำงานที่นู่นนะยุโรปไหมนะสร้างบ้านที่ยุโรปนะ พอเขาเขาก็ไปฝึกฝีมือเขาอะนะ เพราะว่าไปอยู่นู่นนะงานเยอะ คนทางยุโรปอ่ะสิบปีเขาจะเปลี่ยนเครื่องครัวทีนึงนะสิบปีเขาจะเปลี่ยน เพราะว่าเวลาเวลาเขาฉุกเฉินขายมาคือ คือขายได้เลยไม่ต้องมาเปลี่ยนอะไรใหม่อีก โอเคค่ะ คุยใหม่